มาเลยต้นนี้เรากับสิบเมตรความสูง นี่ครับ เขียวยาวเป็นสิบเมตรครับ ยกก็ยากกับเขียว อะไรเนาะ ต้องใจดันดันโดยคนต้นกับอะไรก็พักขึ้น มาเลยการเอา ต้นสูงสูงกว่านี้ครับ วิธีการ นะครับ สูงเป็นสิบเมตรเดี๋ยวสูงไปอะไร ครับขั้นตอนแรกต้องเกี่ยวทางออกก่อนครับ ทางล่าง ทางก็ย้อยกับต้นย้อยแบบนี้ นี่ครับขึ้นมาเลยต้องเล็กให้ไหวกัน นี่ครับ สูงเป็นสิบเมตร เกี่ยวทางช่องช่องทางครับ นี่ครับ ทางก็ต้องเล็กให้ไหวกับทางนี่ครับ ถูกหัวก็จะเล็กไม่ไหว สิบ สิบกว่าเมตรตอนนี้สูง เลยไหลช่วยตัวตาม ห้ารูไอ้นั่นก็เขาจะดึงโลก ดึงโลกออกมาก่อน ต้องหาให้ดีกับห้ารู ดึงโลกให้ออกอะไรกับลูก ไอ้นี่ยี่สิบว่าโล ต้นมาเร็วครับอืม นี่รอ นี่ครับ มาเร็ว ยี่สิบว่าโลอะไรนี่ นี่ครับ สูงแปดเก้าเมตรได้ตอนนี้เลยเนาะ โอ้ยากกับว่างได้สัก สักลาย เกี่ยวรุ่งประมาณแปดเมตรครับนี่ เอากับเกี่ยวทางก่อนครับ อะไรต้องเล็กให้ไวกันครับทางล้น ครับวิธีการ ผมลองเลยแล้วตอนครับก็เป็นลม นี่ครับ สูงมันสิบเมตรปามสูงนี่ครับ โอ้ยากครับ เวลาทางล้นก็ต้องเล็กให้ไว้ อันตรายครับเลยสูงเป็นสิบเมตร ต้องห้า ห้ารูห้ายากันครับยกก็เล็กกันนะ ใจรับว่าทำประจำ ทำไมทำประจำยกไม่รอดเกี่ยว ดึง ล้นมาเร็วอืม ยี่สิบโลได้อะเนาะ อืม มันก็เกี่ยวทาง มาเลยครับ กินน้ำอ่ะ เล็กกินอย่างเดียว ไปไหนเอาน้ำไหม น้ำเปล่า ยงไหนเลยแต่ติ๊ก อยู่ตรงไหนเลย ติ๊กอยู่ตรงไหนเลย ที่รถเนาะ นี่ครับ รถมาเลยครับ ยี่สิบว่าโลได้ครับนี่ นี่ครับ เอาเล็กมางูกับเล็กแทง นี่ครับ นี่ตอนนี้ไล่เหล็ก นี่ครับตอนสูงเป็นสิบเมตร งานท้ายนะเลย วิธีการครับไม่ใช่ง่ายว่างได้รักไล่รักไล่ครับ ต้องเขี่ยวทางทางก็ว่างได้ลุ้นแต่ว่าไม่พี่มือจริงทำยาก ปั๊มปั๊มอายุมากปั๊มต้นสูง ต้นสูงแต่มันนุ่งแต่มันได้น้ำหนักมาก ไหลเย้ย ครับ มันเป็นต้นเหล็กนี่ลายไม่เยอะ ลายสิบกว่าโลยี่สิบโลครับเนี่ย ลายนี้อยู่ด้านโน้นครับ ลายเป็นสามสิบโลครับเนาะ นี่ครับเขียวซึ่งกันนี่เล็กแทง เล็กแทงปาล์มเวลาแบกก็ไม่ต้องถือไม่ต้องอุ้ม เล็กเขียว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับ